ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณทีครับ คุณทีเล่าว่า เมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อน ตอนคุณทีเรียนอยู่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งของภาคเหนือ คุณทีเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ ด้วยความที่เป็นคนกรุงเทพ พอไปเจอบรรยากาศธรรมชาติ ผู้คนใจดี และเพื่อนๆจากต่างที่ ทำให้มีความทรงจำดีๆมากมายเกิดขึ้นที่นั่น แต่เรื่องที่จำได้ไม่ลืมมันมีอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งพอพูดขึ้นมาทีไรก็ขนลุก ตอนนั้นคุณทีอยู่ปีสาม เป็นปีที่กิจกรรมไม่ได้มากมายเท่าสองปีแรก เป็นปีแห่งความท้าทายและใช้ชีวิตวัยรุ่นกันเต็มที่ ตอนนั้นคุณทีเช่าบ้านอยู่กับเพื่อนอีกสามคน ชื่อหนึ่ง ป้อน และเอ หนึ่งกับป้อนอยู่คณะวิศวะเหมือนคุณที แต่เอเป็นเพื่อนป้อน เรียนสถาปัตย์ ส่วนมากเอมักจะอยู่ที่คณะเป็นส่วนใหญ่ กลับมาบ้านอาบน้ำ มาเอาของ หรือพักบ้างเป็นบางครั้ง ตัวบ้านจะมีสองห้องนอน คุณทีนอนกับหนึ่ง ส่วนป้อนกับเออยู่ห้องเดียวกัน คุณทีเป็นนักกิจกรรม เป็นพี่วาก เป็นประธานชมรม จึงมีคนรู้จักอย่างกว้างขวาง ทั้งในคณะและนอกคณะ ต่อมาก็มีกิจกรรมของคณะ ลักษณะก็จะเป็นการพารุ่นน้องออกไปทำกิจกรรมนอกพื้นที่ช่วงเวลากลางคืน ซึ่งหน้าที่ของพี่ปีสามต้องหาสถานที่ให้ได้ตามเงื่อนไข ก็คืออยู่ไกลจากบ้านคน เพราะจะได้ไม่ต้องเสียงดังรบกวนชาวบ้าน ใช้เวลารวบรวมสถานที่ประมาณสามอาทิตย์ และไปดูสถานที่จนครบแล้ว ก็ยังรู้สึกว่าแต่ละจุดยังไม่ดีพอ คุณทีค่อนข้างเครียด พยายามหาสถานที่ใหม่ๆ แต่เพราะไม่ใช่คนในพื้นที่ก็เลยไปดูได้ไม่ไกล ไหนจะเรื่องติดต่อประสานงานกับเจ้าของพื้นที่อีก วันกิจกรรมก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ วันหนึ่ง ขณะตั้งวงกินเหล้ากันที่บ้าน มีคุณที หนึ่ง ป้อน และรุ่นน้องปีสองอีกสามคน ชื่อบอย เก่งและนัท กำลังคุยปรึกษากันอย่างเคร่งเครียด เอก็เดินเข้าไปในบ้าน แล้วเข้าไปอาบน้ำแต่งตัว พอเอออกมาเพื่อนๆก็ชวนมานั่งดื่มกิน เอก็เข้ามาร่วมวงฟังปัญหาด้วย เมื่อเอรู้ว่าคุณทีกำลังหาที่จัดกิจกรรม ก็เสนอสถานที่หนึ่ง ตอนปีสองเทอมหนึ่ง รุ่นพี่เคยพาไปรับรุ่นนี่แหละ เป็นลานกว้างๆ มีต้นไม้รอบๆ อยู่ห่างบ้านคนพอสมควร ทำกิจกรรมเสียงดังทั้งคืนก็ไม่มีใครร้องเรียนนะ จำได้ว่ารุ่นพี่ก่อกองไฟ ตั้งเต็นท์ทำกิจกรรมกันจนเช้า กลับออกมาประมาณตีห้ากว่า อยู่ไม่ไกลด้วย ครึ่งชั่วโมงก็ถึงมหาลัยแล้ว พอคุณทีได้ยินก็สนใจ ขอให้เอไปถามรุ่นพี่ว่าเป็นจุดไหน เอก็รับปากว่าจะไปถามให้ สักพักเอก็กลับออกไปที่คณะต่อ ผ่านไปสองวันคุณทีก็ร้อนใจตามไปหาเอถึงที่คณะ เอบอกว่า รุ่นพี่บอกแค่ว่าอย่าไปเลย ตอนนี้คงมีหญ้ามีต้นไม้ขึ้นรกไปหมดแล้ว แกบอกว่าทางไปเนี่ยรถยนต์ก็เข้าไม่ได้ มันแคบ เข้าได้แค่มอเตอร์ไซค์ ขนของอะไรก็ลำบาก แต่คุณทีก็ยืนยันว่าอยากลองเข้าไปดูก่อน อย่างน้อยถ้าไม่ถูกใจก็จะได้ไม่เสียใจทีหลัง ตอนนั้นบังเอิญรุ่นพี่อยู่ที่ตึกคณะพอดี คุณเอ๋ก็เลยพาคุณทีไปหารุ่นพี่ เมื่อเจอกันและบอกความต้องการแล้ว รุ่นพี่ก็ทำหน้าหนักใจ ก่อนบอกประโยคเดิมว่าไม่อยากให้ไป มันค่อนข้างอันตรายและคุมยาก เพราะกว้างและมืด แต่คุณทีก็ตื้อจนได้ทางไปสถานที่คร่าวๆ โดยก่อนรุ่นพี่ทุกคนจะแยกย้ายกัน รุ่นพี่คนนั้นก็บอกคุณทิวว่า เชื่อพี่เถอะ ตรงนั้นไม่เหมาะพาน้องๆไปหรอก หากเกิดอะไรขึ้นมาจะรับผิดชอบไปไม่ไหว ถ้าไงเดี๋ยวพี่จะแนะนำสถานที่ใหม่ให้นะ พี่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง พ่อมันเป็นเจ้าของฟาร์ม อยู่อำเภอใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวขอไปคุยกับมันก่อน คุณทีก็ขอบคุณรุ่นพี่แล้วก็กลับบ้านเลย คุณทีก็วางแผนว่า วันเสาร์ช่วงเช้าเนี่ยจะเข้าไปดูสถานที่ใหม่ หนึ่งในนั้นก็มีจุดที่รุ่นพี่ของเอบอกไว้ ก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้า โดยวางแผนเดินทางไปยังจุดที่ไกลก่อน และจุดของรุ่นพี่เป็นจุดสุดท้าย ทุกคนใช้มอเตอร์ไซค์ในการเดินทาง ตั้งแต่เช้าถึงเย็นก็เหนื่อยกันมาก คุณทีก็เลยให้คนอื่นๆแยกกลับไปก่อน เหลือแค่น้องบอยกับน้องเก่งและหนึ่ง คุณทีขับมอเตอร์ไซค์ มีหนึ่งซ้อน ส่วนอีกคันเก่งเป็นคนขับและบอยซ้อน พาขับลัดเลาะเข้าหมู่บ้านไปเรื่อยๆ ตอนนั้นเวลาก็เริ่มโพล้เพล้ เพราะเป็นช่วงฤดูหนาว ถึงจุดหนึ่งเจอสามแยก แต่ไม่รู้ว่าต้องไปตรงไหน บังเอิญเจอชาวบ้านกำลังต้อนวัวกลับบ้าน คุณทีก็จอดถาม และเนื่องจากจุดสังเกตที่รุ่นพี่ให้ก็คือวัดแห่งหนึ่ง ชาวบ้านก็เลยชี้ว่าให้ไปทางซ้าย พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ดีกว่าไหม ทางนั้นไม่มีไฟ มืดค่ำจะลำบากกันนะ ชาวบ้านคนนั้นบอก แต่คณะคุณทีเห็นว่าไหนๆก็มากันแล้ว ดูให้มันจบๆไป จะได้รีบหาข้อสรุป ก็พากันมุ่งหน้ามาที่วัด พอถึงวัดก็ต้องพากันลัดเลาะไปตามรั้วเพื่ออ้อมไปทางหลังวัด ซึ่งตรงนั้นจะต้องผ่านสุสานที่เอาไว้เผาศพ บอยที่ค่อนข้างกลัวผีก็พยายามบอกให้ทุกคนกลับก่อน เพราะถ้าหากเข้าไปตอนกลับออกมาต้องมืดแน่ๆ ซึ่งทางมันน่ากลัว แต่ก็ไม่มีใครฟัง ทางเข้าจะเป็นทางดินแคบๆสำหรับมอเตอร์ไซค์ขับผ่านได้ทีละคัน แต่ไม่มีทางแยกอะไรแค่ขับตามทางไปเรื่อยๆและก็ไปสิ้นสุดที่หน้ารั้วเก่าๆรั้วหนึ่ง มีไม้ไผ่ขัดง่ายๆเป็นแผง วางกั้นด้วยเป็นประตู ทุกคนถือวิสาสะยกแผ่นไม้นั้นออกและเข้าไปดูด้านใน ลักษณะเป็นลานกว้างประมาณสามไร่ รายรอบด้วยต้นไม้สูง ลานตรงหน้าเหมือนมีคนมาถางหรือไถไว้อย่างดี ไม่เหมือนที่รกร้าง โดยบริเวณรอบๆไม่ติดกับบ้านคน และยังมองเห็นหลังคาวัดอยู่ไกลๆแต่ที่แปลกก็คือตรงกลางที่ดิน มีเนินเล็กๆดูสะดุดตาตรงกลางที่ดินสูงประมาณสองเมตร มีหญ้าเตี้ยๆขึ้นปกคลุมอยู่ เมื่อดูกันเสร็จแล้วทุกคนก็กลับออกมา ในตอนนั้นก็มืดแล้ว ตอนขับออกมาได้ไม่ไกล เสียงเก่งก็โหวกเวกโวยวายดังมาจากทางด้านหลัง คุณทีก็เลยจอดรถเพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไอ้บอยน่ะสิพี่กอดเอวซะแน่นไม่รู้จะกลัวอะไรกันนักกันหนา กอดแน่น อีกนิดหนึ่งจะได้ผมเป็นผัวแล้วเนี่ย และทุกคนก็เห็นว่าบอยนั่งหลับตาปี เอาหัวมุดหลังเก่งกอดเอวแน่น ขามันสองข้างหนีบขาเก่งจนแน่น ปรางบอกให้ทุกคนรีบออกไป มืดแล้วมืดแล้วรีบออกไปเร็วดิวะ มันสั่งเก่ง ทุกคนก็หัวเราะแซวบอย แล้วพากันกลับออกมา วันถัดมาทุกคนก็มาตามนัดเพื่อพูดคุยเรื่องสถานที่ จนสุดท้ายก็สรุปได้ว่าเอาจุดที่คุณทีโอเคก็ได้ และเนื่องจากวันพฤหัส มหาวิทยาลัยถูกใช้จัดเป็นสนามสอบ จึงงดการเรียนการสอน ทีมก็เลยนัดหมายเข้าไปทดลองใช้สถานที่จริง ก็คือคืนวันพุธ โดยมีผู้ชายปีสองและปีสามไปเกือบหมดเพราะต้องไปกำหนดจุดทำกิจกรรมตามฐาน เย็นวันพุธ ทุกคนมาเจอที่คณะและออกเดินทาง ระหว่างทางก็แวะซื้ออาหารและเครื่องดื่ม และมุ่งหน้าเข้าไปยังลานหลังวัด เมื่อมาถึงหน้ารั้วก็พบว่าแผ่นไม้ไผ่ถูกวางปิดประตูไว้ คุณทีก็ถามเก่งว่า วันก่อนตอนที่ออกไปได้ยกมาปิดไหม เก่งก็ปฏิเสธ คุณทีเลยสั่งให้ยกออก และพาขับรถเข้าไปด้านใน เมื่อจอดรถแล้วทุกคนก็จับจองสถานที่ บ้างก็กางเต็นท์บ้างก็ปูเสื่อก่อกองไฟ เริ่มดื่มกินกัน บางส่วนก็เดินสำรวจสถานที่เพื่อดูจุดตั้งฐาน ตอนนั้นอากาศเริ่มหนาวแล้ว และเมื่อพระอาทิตย์ตกดินบริเวณนั้นก็มืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากกองไฟสองกองที่จุดอยู่ หลังจากคุยกันเรื่องงาน ทุกคนก็มาล้อมวงดื่มเหล้าพูดคุยกันเฮฮา เพื่อนคุณทีคนหนึ่งชื่อก้าว ก้าวบอกว่าตรงนี้ดี เพราะเสียงดังเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยิน ซึ่งก็ยิ่งทำให้บรรดาหนุ่มๆพูดคุยหัวเราะกันอย่างเต็มที่ จุดที่ตั้งเต็นท์และตั้งวงอยู่ใกล้กับเนินบริเวณใจกลางที่ดิน โดยทีมคิดไว้ว่าจุดนี้จะเป็นฐานกลางสำหรับประสานงาน ประมาณห้าทุ่ม ทุกคนก็แยกย้ายกันไปตามจุดตั้งฐานของตัวเอง ส่วนคุณทีก็ปีนขึ้นไปยืนบนเนินเพื่อสาดไฟฉายดูและคอยกำกับว่าต้องทำอะไรบ้าง ประมาณเกือบตีหนึ่ง เหลือแค่สองฐานที่ยังออกแบบไม่ได้ โดยตอนแรกจะออกแบบให้น้องเดินเข้าไปในป่าที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้น แต่จะให้เข้าไปแค่นิดเดียวและเลี้ยวออกมา ก็เลยส่งคนเข้าไปดูสามคน สักแป๊บ สามคนก็วิ่งแตกกระเจิงออกมาคนละทิศละทาง คุณทีก็เลยตะโกนถามว่ามีอะไร หนึ่งในนั้นบอกว่า เหมือนเห็นคนอยู่ด้านใน แต่อีกสองคนก็บอกว่าไม่มีใคร แต่เห็นเพื่อนโวยวายก็วิ่งออกมา ซึ่งสร้างความขบขันให้กับคนที่เหลือ คุณทีก็เลยเอาไฟฉายส่องเข้าไปด้านใน หางตาก็เหมือนเห็นเงาคนแวบๆด้านใน แต่พอเพ่งดูแล้วก็ไม่เห็นใคร คิดว่าน่าจะเป็นเงาคนในทีมนี่แหละ เพราะตำแหน่งไฟกับตัวคนอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้เกิดเงาพอดี เพื่อนเลยอาจตาฝาดได้ เมื่อเป็นแบบนั้น ทุกคนก็เลยกลับมาวางแผนกันที่กองไฟก่อน ตอนนั้นทุกคนกำลังกลุ่มๆสนุกสนาน ก็มีการพูดคุย รวมไปถึงเล่าเรื่องผีไปด้วย กองไฟจะมีสองกอง กองที่คุณทีอยู่เป็นกองใหญ่ ส่วนมากจะเป็นปีสาม คุณทีนั่งอยู่บนขอนไม้ ด้านหลังจะเป็นเนิน คุณทีนั่งกับป้อน ถัดมาเป็นหนึ่ง คุยกันสักพักก็ได้ยินเสียงหมาหอน ทุกคนก็เงียบฟัง ลักษณะเหมือนเสียงหมาหลายตัวหอนรอบกัน แต่เสียงก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทุกคนมองหน้ากัน แต่ไม่ได้พูดอะไร จนในที่สุด เสียงตัวที่ใกล้ที่สุดก็มาหยุดอยู่ตรงประตูรั้ว คุณทีก็ลองเอาไฟฉายส่อง เห็นว่ามีหมาสามตัวยืนอยู่หน้ารั้ว กำลังโก่งคอหอน ป้อนเห็นแบบนั้นก็เลยหยิบเอากิ่งไม้ปาไล่หมา หมามันก็หยุดหอน แต่กลับเริ่มเห่าเสียงดัง แต่ไม่มีหมาตัวไหนก้าวข้ามประตูรั้วเข้ามา ป้อนก็รีบเอาก้อนหินแถวนั้นปาไปอีกครั้ง ครั้งนี้ได้ผล หมาสามตัววิ่งแตกกระเจิง แต่เสียงหมาที่หอนจากที่ไกลๆพอได้ยินอยู่ ทุกคนมารวมตัวกันที่กองไฟกองใหญ่ ป้อนเห็นแบบนั้นก็หัวเราะว่ากลัวอะไรกัน ช่วงนี้มันเป็นฤดูผสมพันธุ์ หมามันก็หอนหาคู่เป็นธรรมดา ทำไม พวกมึงคิดว่ามันเห็นผีเหรอ ผีที่ไหนไม่มีหรอก ถ้าออกมาจะขอหวยให้ดู ว่าแล้วมันก็หัวเราะ คุณทีเลยเปลี่ยนเรื่องพูดคุย แต่ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นั้น ลมลูกใหญ่ก็พัดหอบเข้ามา ส่งผลให้ต้นไม้รอบๆบริเวณเหมือนโดนเขย่า และเมื่อลมสงบลง คุณทีก็เลยนำทีมเข้าไปดูจุดตั้งฐานสุดท้าย เพื่อจะได้ทำงานให้เสร็จ ซึ่งฐานสุดท้ายจะอยู่ลึกเข้าไปด้านในสุด โดยมีป้อนยืนส่องไฟให้บนเนิน มีพี่ปีสามประมาณ สามสี่ คนอยู่ตรงกองไฟ ส่วนที่เหลือก็ตามคุณทีไป ระหว่างที่คุยกันเกือบเสร็จ เก่งก็สะกิดคุณที ให้คุณทีมองบางอย่าง ตอนแรกคุณทีก็ไม่เข้าใจ เพราะเก่งบอกให้ดูป้อน ก็เห็นว่าป้อนนั่งยองๆอยู่บนเนินส่องไฟมาทางนี้ เก่งก็สะกิดให้ดูอีกที และพอครั้งนี้คุณทีเริ่มมองเห็นอะไรแปลกๆ คุณทีเห็นป้อนนั่งอยู่บนเนินดิน มือไม้ก็ชี้ไปมา เหมือนชี้ให้ทำอะไรสักอย่าง แต่ด้านหลังของป้อนมันมีเงาคนยืนนิ่งๆอยู่ คุณทีลดสายตาลงมาดูที่ด้านล่างเนิน ก็เห็นเพื่อน สามสี่ คนนั่งกินเหล้ากันอยู่ และพอหันกลับมาดูเพื่อนที่ฐาน ทำให้รู้สึกขนลุกวาบ เพราะทุกคนอยู่ที่นี่ แล้วใครกันที่ยืนอยู่หลังป้อน ตอนนั้นมีแค่เก่งกับคุณทีที่สะกิดใจเรื่องนี้ คุณทีก็เลยทำเป็นเดินแยกออกมาเพื่อเข้าไปใกล้ๆป้อน ในขณะที่ป้อนก็พูดไม่หยุด จนกระทั่งอีกประมาณยี่สิบเมตรจะถึงตัวป้อน ร่างนั้นก็กระโดดไปด้านหลังเนิน คุณทีจึงรีบเดินเข้าไป และถามเพื่อนด้านล่างว่า มีใครไปยืนบนเนินกับป้อนไหม แต่ก็ไม่มีใครรับ พอถามป้อน ป้อนก็บอกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งปีนขึ้นมา แต่ป้อนจำไม่ได้ว่าเป็นใคร คุณทีเข้าใจว่าตัวเองกับเก่งคงจะเริ่มเมา ก็เลยมองเห็นอะไรแปลกๆ พอดีกับเพื่อนที่ฐานกลับมารวมกลุ่มกันอีกครั้ง ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร พอกลับมารวมตัวกันก็นั่งสรุปงานกันคร่าวๆ พร้อมกับดื่มเหล้าไปด้วย ก้าวก็เอากล้องออกมาถ่ายบรรยากาศ มีบางคนดื่มไม่ไหวก็ขอตัวไปนอนงีบในเต็นท์หรือนอนใกล้ๆกองไฟ จนเวลาล่วงเลยมาเกือบตีสอง มีคนที่ยังนั่งกินเหลืออยู่แค่ห้าคน มีคุณที ป้อน เก่ง ก้าว และนิก ซึ่งนิกเป็นคนที่วิ่งออกมาจากป่าตอนแรก ชวนกันคุยไปเรื่อยๆ คุณทีก็ถามเก่งว่า ทำไมบอยไม่มาด้วย เก่งที่กำลังเมาก็พูดออกมาว่า มันกลัวพี่ มันบอกว่าวันก่อนที่มันมา มันโดนผีหลอก แต่อย่าไปฟังอะไรมันมากเลย ไอ้นี่มันขี้กลัว ลมพัดนิดเดียวมันก็บอกว่าผีมาแล้ว ป้อนเลยแซวว่า วันจริงจะแกล้งหลอกผีบอย ทุกคนก็หัวเราะชอบใจ และจู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนไอแคกๆดังขึ้นมา ทุกคนพากันเงียบและมองหน้ากัน ในตอนนั้นก็มีเสียงถอนหายใจยาวดังขึ้น เป็นเสียงที่ดังมาจากด้านหลังเนิน ในระหว่างที่ทุกคนกำลังตะลึง ป้อนก็ลุกพรวดเดินอ้อมไปดู และก็กลับมาบอกว่าไม่มีอะไร ตอนนั้นคุณทีรู้สึกว่าบรรยากาศแปลกๆ คุณทีรู้สึกเหมือนมีใครกำลังมองมาตลอดเวลา มันอึดอัดจนรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง คุณทีก็เลยขอตัวนอนงีบ อันที่จริงก็นั่งงีบตรงขอนไม้นั่นเลย โดยเอาหลังพิงเนินไว้ คนอื่นๆก็นั่งคุยกันไป จนคุณทีหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ได้ยินเสียงอื้ออึงเหมือนคนตะโกน และก็มีคนมาเขย่าตัว คุณทีก็ลืมตาตื่น แต่ก็ยังสลึมสลืออยู่ ภาพที่เห็นก็คือนิกอยู่ตรงหน้ากำลังหน้าตาตื่นตกใจและเขย่าไหล่คุณที ตอนนั้นคุณทีเห็นปากนิกขยับ แต่ฟังไม่ออกว่าพูดอะไร ก็กรอกตาไปมา จนกระทั่งไปปะทะกับอะไรบางอย่าง บริเวณด้านหลังนิก มีผู้ชายแต่งตัวมอมแมมยืนอยู่สามคน เสื้อผ้าแต่ละคนขาดลุ่งลิ่ง ผิวซีดเผือด แต่ปลายนิ้วมือดำ หนึ่งในนั้นยกมือขึ้นมาชี้หน้าคุณที แล้วก็แสยะยิ้ม คุณทีรับรู้ได้ว่าไม่ใช่คน เพราะทุกร่างมีแต่ตาขาว สองร่างที่เหลือก็เดินลากขาดุ่มๆเข้ามา อีกแค่ช่วงตัวเดียวจะถึงตัวคุณที นี่ก็เอามือฟาดหน้าคุณที ร่างทั้งสามก็หายวับไป ส่วนทางกับสติของคุณทีที่กลับมาตื่นเต็มตา ไอ้ที ไปดูไอ้ป้อน มันจะตายแล้ว เร็วเข้า ได้ยินแบบนั้นคุณทีก็ผุดลุกทันที หันซ้ายหันขวา จนเจอร่างเพื่อนนอนเหยียดอยู่บนพื้น มือหงิกเกร็ง เหมือนคนชัก ตาค้างจนเหลือแต่ตาขาว คราบน้ำลายฟูมปากไหลออกมาข้างแก้ม ทุกคนก็แตกตื่น และจู่ๆเสียงลมหวีดหวิวก็กลับมาอีกครั้ง เหมือนทุกคนอยู่กลางพายุ เต็นท์และของต่างๆปลิวไปคนละทิศละทาง คุณทีสั่งให้คนเอามอเตอร์ไซค์สองคันออกไปตามคนมาช่วย ไปที่วัด ไปขอความช่วยเหลือที่วัด ไปสองคันนะเผื่อไว้ เก่งกับคนอื่นอีกสามคนก็คว้ามอเตอร์ไซค์ออกไป สักพักลมก็สงบ จนเหลือแต่ความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงป้อนกัดฟันดังกรอดกรอด ทุกคนก็พยายามปฐมพยาบาลป้อนเท่าที่ทำได้ โดยช่วยกันบีบนวดจนกล้ามเนื้อเริ่มคลายตัว คุณทีก็เลยถามคนอื่นว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนไม่รู้เรื่อง เพราะบางคนหลับไปแล้ว แต่ก้าวเล่าว่า เอาจริงก็นอนกันหมดแล้ว กูตื่นเพราะเสียงมันร้องโวยวาย พอลืมตาก็เห็นมันวิ่งมาจากต้นไม้ตรงโน้น วิ่งไปโวยวายไป กางเกงก็หลุดลุ่ย แล้วมันก็ล้มลงชักตรงนี้แหละ ก็เลยตะโกนให้คนอื่นมาช่วย เอาไงดีวะ แบกมันขึ้นรถเลยไหม คุณทีเห็นว่าหากจะเคลื่อนย้ายเพื่อนไปตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหน ก็เลยพากันอุ้มป้อนมาใกล้ๆกองไฟ หาอะไรหนุนหัว และนั่งรอความช่วยเหลือจากสี่คนที่ออกไป ตอนนั้นเวลาประมาณตีสามแล้ว ทุกคนมานั่งกองรวมกัน เริ่มเก็บของ สักพักป้อนก็ชักเกร็งขึ้นมาอีก เป็นเวลาเดียวกันกับที่ลมเริ่มพัดแรง คุณทีเองก็รู้สึกแปลกๆอาการของเพื่อนมักจะมาพร้อมลมพายุ แต่ทุกคนก็ทำอะไรไม่ได้มาก ได้แต่เอาตัวช่วยบังลมให้เพื่อน และบีบนวดจนลมสงบลง แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ลมที่สงบเงียบกลับมีเสียงบางอย่างแทรกเข้ามา เสียงเหมือนคนกลุ่มใหญ่กำลังพูด เสียงดังชัดเจน จนรุ่นน้องบางคนร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว ทันใดนั้น มอเตอร์ไซค์ของเก่งที่มีนัดซ้อนก็พรวดเข้ามา คุณทีดีใจมาก รีบถามว่ามีใครตามมาช่วยไหม นัดหน้าซีดก่อนจะบอกว่าไม่มี ที่วัดไม่มีใครเลย มันเหมือนเป็นวัดร้างว่ะ โคตรน่ากลัว แถมระหว่างทางก็เหมือนมีคนวิ่งตามรถอีก กูว่ามันไม่ใช่ละ เก่งบอกว่าวัดมืดไปหมด ตะโกนแล้วไม่มีใครขานตอบ ที่พื้นมีเศษใบไม้เกลื่อน เหมือนไม่ได้รับการดูแล คุณทีก็เลยถามอีกว่าอีกสองคนไปไหน พวกมันไม่กล้ากลับเข้ามากันแล้ว เลยให้ออกไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ตอนแรกผมก็ไม่กล้ากลับเข้ามาเหมือนกัน แต่คิดว่ายังไงก็ต้องกลับมาบอก หลังปรึกษากัน ก็ตัดสินใจว่าจะแบกป้อนขึ้นมอไซค์ดีกว่า เพราะถ้ารอก็ไม่รู้อีกนานแค่ไหน เก่งก็เลยอาสานั่งประกบป้อน เพราะเก่งตัวใหญ่ นัดเลยจำเป็นต้องขับเองแบบไม่มีใครซ้อน ทุกคนคว้าของเท่าที่คว้าได้ แล้วคณะก็ขับตามๆกันออกมา โดยมีรถของก้าวกับรุ่นน้องอีกคนนำ โดยก่อนออกมาเก่งกับนัดเตือนทุกคนว่าให้มองไปข้างหน้า และห้ามหยุดรถเด็ดขาด เมื่อกลับมาถึงสามแยก ลมพายุก็พัดมาอีกครั้ง คุณทีสังเกตเห็นเงาวูบวาบข้างทาง เหมือนมีคนวิ่งตามรถ แต่เก่งกระซิบบอกว่า ขับไปเลยพี่ อย่ามอง คุณทีก็มองข้างหน้า ในใจก็สวดมนต์แบบผิดๆถูกๆ เก่งตะโกนบอกทุกคนว่าให้สวดมนต์ เสียงมอไซค์บวกกับเสียงกรีดร้อง และเสียงสวดมนต์ประสานกัน จนไม่รู้เป็นเสียงใคร จนที่สุดก็เห็นรั้ววัดอยู่ตรงหน้า คุณทีเห็นไฟเบรกรถก้าวสว่างว่า ก็เลยรีบตะโกน อย่าจอด ขับไปเลย ขับไปเลย ขับไป ก้าวก็เร่งเครื่องไป ทุกคนก็เร่งเครื่องตาม แต่จังหวะที่กำลังผ่านกำแพงวัด คุณทีเห็นเหมือนผ้าหรือธงสีเหลืองปลิวบนกำแพง พอเหลือบตาดูก็แทบช็อก เพราะเห็นเหมือนพระห่มจีวรกำลังนั่งห้อยขาอยู่บนกำแพง ซึ่งสูงเกือบสี่เมตร คุณทีรีบหลุบตามองบนถนน และเร่งเครื่องขับเข้าตัวหมู่บ้าน ขับมาได้อีกหน่อยก็เจอกับรถรุ่นน้องสองคน และบอกว่ารถพยาบาลกำลังจะมา ทุกคนก็พาขับมาจนถึงถนนใหญ่ ซึ่งรถพยาบาลมาพอดี จึงเอาป้อนขึ้นรถ และขับตามไปที่โรงพยาบาล เมื่อเพื่อนถึงมือหมอแล้ว พวกเราก็มานั่งคุยกัน และทุกคนก็พูดตรงกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ทุกคนเห็นเหมือนกันหมด โดยเฉพาะนัทที่บอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนมาซ้อนท้าย รุ่นน้องที่ขับตามมาก็ยืนยันว่า มีเงาคนนั่งซ้อนท้ายพี่นัทจริงๆ แต่หันหน้ามาทางรุ่นน้อง รุ่นน้องไม่ได้บอก เพราะกลัวจะสติแตกกันไปใหญ่ แต่เมื่อพ้นเขตวัดเงานั้นก็หายไป สักพักหมอก็เดินมาบอกว่า ป้อนต้องผ่าตัด เพราะเหมือนเส้นเลือดในสมองแตก มีเลือดซึมออกมา ทุกคนเลยกลับที่พัก เมื่อคุณทีกับนัทถึงบ้านก็นั่งคุยกันต่อ กำลังจะแยกย้ายไปอาบน้ำ เอก็ตื่นและเดินมาถามว่าไปที่ไหน คุณทีก็เลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง พอเล่ายังไม่ทันจบ เอก็ตะโกนขึ้นมาว่า เฮ้ย สรุปไปตรงนั้นกันจริงๆหรอ นี่กูกำลังจะมาบอกว่ารุ่นพี่ห้ามไม่ให้ไป เพราะเขาเพิ่งรู้ว่ามันเป็นป่าช้าเก่า คุณทีกับนัทช็อกกับข้อมูลที่ได้ยินมา เอจึงเล่าว่า เดิมทีตรงนั้นเนี่ยเป็นป่าช้าแบบฝัง ต่อมามีการขุดศพขึ้นมาเหมือนล้างป่าช้า และทำพิธีกันไม่ถูกต้อง แถมเจ้าอาวาสวัดท่านมาสร้างเมรุไว้อีก เพราะท่านบอกว่าถ้าที่ดินตรงนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วก็เป็นป่าช้าไปเลย แต่ชาวบ้านบอกว่าตรงนั้นผีดุ ไม่มีใครกล้าเอาศพไปเผา เพราะสมัยก่อนถ้าเผาศพต้องเฝ้าศพกันหลายคืนกว่าจะไหม้หมด สัปเหร่อก็กลัวไม่ยอมเฝ้า เจ้าอาวาสก็เลยให้ลูกวัดเอาดินไปถมเมรุซะเลย แต่ไม่รู้ยังไง ต่อมาพระลูกวัดก็ค่อยๆทยอยออกมา จนเหลือแต่เจ้าอาวาส ท่านอาพาธแล้วก็สิ้นใจที่วัดนั้นเลย กว่าจะมีญาติโยมมาเจอร่างก็ผ่านไปหลายวัน วัดนั้นก็เลยร้างไปตั้งแต่นั้น คุณทีได้ฟังก็แทบเป็นลมที่รู้ว่าตัวเองไปยืนป้วนเปี้ยนอยู่บนเมรุเผาศพที่มีดินถม แถมเดินไปเดินมาบนหลุมศพไม่รู้กี่หลุม ก่อนถามเอว่า แล้วคราวก่อนที่รุ่นพี่พาพวกมึงไปเขาเจออะไรไหม เอก็ตอบว่าเจอสิ แต่มีพี่คนหนึ่งแกเซนส์แรง พอแกรู้สึกได้ว่าไม่ปลอดภัยแกก็พยายามบอกทุกคน แต่โชคดีที่ทุกคนเชื่อแล้วพาออกมาก่อนเกิดเรื่อง ปีนั้นกูก็เลยได้ทำกิจกรรมแป๊บเดียว แต่ก็เพิ่งรู้สาเหตุเมื่อวานที่พี่เขามาบอกนี่แหละ หลังจากนั้นทุกคนก็พาไปทำบุญชุดใหญ่ ส่วนป้อนแม้จะปลอดภัยแต่ก็ไม่เหมือนเดิม ป้อนหลงหลงลืมลืมและใช้เวลาเรียนถึงเจ็ดปีจึงจะจบ ป้อนไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์ในวันนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนรับรู้ถึงสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือภาพถ่ายจากฟิล์มของก้าว ภาพในวันที่ไปสำรวจสถานที่หลายใบ มันจะมีเงาใครไม่รู้ติดอยู่ ติดอยู่เกือบทุกรูป รูปที่ชัดที่สุดก็คือรูปทุกคนนั่งรอบกองไฟ แล้วมีร่างคนสองคนยืนกางขากอดอกอยู่บนเนิน อีกรูปก็คือรูปคุณทีที่มีป้อนนั่งอยู่ข้างๆแต่กลับมีเงามือปริศนาออกมาโอบรอบคอป้อน ซึ่งสร้างความขนลุกให้กับทุกคน ตั้งแต่วันนั้นคุณทีก็ขยาดกับการเข้าป่านอนเต็นท์ และทุกวันนี้รูปถ่ายติดวิญญาณของก้าวก็ยังถูกเก็บรักษาในอัลบั้มรูปของคณะ โดยก้าวเลือกที่จะทำลายม้วนฟิล์ม เพราะน่ากลัวเกินกว่าที่เก็บไว้ และเรื่องนี้ก็ไม่เคยถูกพูดถึงอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ